แอคซินเคลียร์ครีมทาสิวอุดตัน ช่วยละลายสิวอุดตัน ลดความมันบนใบหน้า เนื้อเจลสูตรน้ำบางเบา แห้งเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ ประกอบด้วยสารสำคัญคือไฮดรอกซีพินาโคโลนเรติโนเอต HPR เป็นเรตินอยด์เอสเทอร์ ซึ่งเป็นสารหนึ่งในกลุ่มเรตินอยด์มีคุณสมบัติคล้ายไวตามิน A acid ซึ่งเป็นยา แต่ฤทธิ์อ่อนกว่า จึงใช้ในเครื่องสำอางได้ ช่วยละลายสิวอุดตัน เร่งการผลัดเซลล์ใหม่ ลดการทำงานของต่อมไขมัน ช่วยลดหน้ามันทำให้เกิดสิวน้อยลง นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติช่วยลดเลือนร่องรอยจุดด่างดำ ซึ่งจะช่วยในการป้องกันรอยดำจากสิวด้วย Epidermis 4.0 สารสกัดจากแพลงก์ตอน ด้วยกระบวนการทางไบโอเทคโนโลยี ประกอบด้วยกาแลคโทสและ N-อะซิทิลกลูโคซามีนเป็นหลัก เมื่อทาแล้วจะเป็นฟิล์มปกคลุมผิว ทำให้รู้สึกแห้งสบาย ช่วยลดการเติบโตของแบคทีเรีย เสริมสร้างโครงสร้างผิวให้แข็งแรง เพิ่มความชุ่มชื้น และลดการระคายเคืองผิว เมื่อใช้ต่อเนื่องเป็นประจำ ยังช่วยปรับสภาพผิวให้มันน้อยลง รูขุมขนตื้นขึ้น ลดการเจริญเติบโตของเชื้อ P. acne และยังป้องกันการเกิดสิวใหม่ เมื่อเทียบกับเรตินอล ซึ่งเป็นสารกลุ่มเรตินอยด์เช่นกัน สาร HPR จะมีความคงตัวและมีประสิทธิภาพดีกว่า ที่สำคัญคือมีความระคายเคืองน้อยกว่าเรตินอลมาก จึงเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ผิวไว ไม่สามารถใช้ไวตามิน A acid ได้ แม้จะบริหารการใช้อย่างเต็มที่แล้ว อย่างไรก็ตาม ไวตามิน A acid ยังเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการแก้สิวอุดตัน เพราะมีประสิทธิภาพดีที่สุด วิธีใช้ทาทั่วใบหน้าเช้าเย็นหลังล้างหน้า แม้ว่าจะระคายเคืองน้อย แต่สำหรับคนที่ผิวไวอาจทำให้ผิวแห้ง ลอกเป็นขุยได้บ้าง บริเวณผิวที่บอบบางเช่น รอบดวงตา ร่องจมูก จึงแนะนำให้ทา Nourish Oil บริเวณที่แห้งลอก ก่อนทาแอคซินเคลียร์เพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้